บอกเสียเอกอืมอ่าร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามคนละเล็กละหน่อยไปของลูกน้องถามสะสมบุญไป ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวย ถูกเวลา ของบักเขืออื่นนะคือคือแล้วก็รวย บ่มันถูกคู่มือเด้อถูกทุกเวลา ออกรู้เนาะบักเขืออื่นว่าผู้ใดคืององ
แตงโมจ้ะปู่
นี่ว่ามันขออีกกอยอืมเออแตงโมพารวยอีพวงว่าเนี่ยบ่ได้ให้ต้มมะขามดอกว่าค่ะมันบ่เขียวว่าค่ะ เออมันถึงนอนว่าค่ะเออบ่เป็นอย่างอื่นนะแตงโมมืออื่นจังคือก็ได้เด้อเออมือแรงพอจะพาไปหาจับโจรเออโจรห้าร้อย
จ้าปู่ จ้าปู่
เออโจรปล้นขนมจีน
นั่งนั่งเป่าโจร
ไปหาปล้นข้าวปุ้น
นั่งเป่าโจรมาขึ้นจนหัวโลกเข้ามาปุ๊บ
โจรปล้นข้าวปุ้น โจรปล้นขนมจีนเป็นจังไดเนาะสุภาพไปจับมือเรื่องเนี่ยมันคือจับโจรรู้บ่นออึ้งนั่งแตงโมเออข้าวปุ้นเขาก็ขายโลละห้าสิบบาทนึงดอกข้าวปุ้นก็ได้เนาะ
จ้าปู่
มันคือมาป่นรู้อ่ะให้โชคให้หมานเด้ออีนังแตงโมเด้อโจรปล้นข้าวปุ้น
จ้ะ
เออจังมันว่าอยู่มันก็โจรปล้น อันนี้นายเอกชัยพวงหูงานพร้อมกับอีนางวิไลวันกล่องโก้ร่วมบุญมาห้าร้อยบาทขอกระทุ่มข้างบุญไปเรื่อยๆมือแรงก็จะพาไปตรวจดูโจรปล้นข้าวปุ้ง ว่าใครเอกไปเบิ้งก็บอก
ครับปู่
เออรู้ละหาคือนี่เนาะเดี๋ยวพอถือภาพไปตรวจบุญน้องมือแรงเด้อ
ครับปู่
อืมเอาจัดไปจัดเต็มจัดด่วนเนาะ
ตัวละห้าสิบอิ่มอิ่มเลยบ่จ้ะปู่
อืม แต่งั้นมารู้ละหาคือมันก็อื้อมาเป็นคืนเป็นขายไปไงหาคือบาทคือเขาไปรูปอืมเนาะอืม ไม่มีปัญหาสำหรับวันนี้กำลังพอกระเทือนบ่คือเอกกำลังจุดโต เออขณะนี้กำลังจ้องอีพ่อจะว่าเงินอืมเพราะมันจะบ่ายสองและบ่ายสามเข้ามาแล้วอืมข้างนั้นบอกคืออีกตายเนี่ยอีพ่อบอกเลย
พ่อใหญ่บักเสีย
เออบอกแค่เออไปไปไปจัดไปเรื่อยๆบ่ายสามคืนบ่ายสามคือ
ครับปู่ครับ
แม่บอกเอาบ่ายสามมันจะแค่สิบห้าสิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหก
เออคือสิบห้าจะกับสิบหกอืม เออขั้นนี้คิดว่าตกกับสิบหกดีกว่า บ่คือเนาะ
ครับปู่
คือผ่าคือหกขั้นบวกเลยพบทบกับคือหกถือกว่า
<laughs>
เนาะเออเอาแข็งๆก็มันว่าบักคือ มันได้เลยอีพออีพอเรียกคือออกพ่อกันคือเป่าเป่าเรื่องมึงเรื่อง
เป่าอยู่บ่ปู่
เป่าเป่าเรื่องเป่าเรื่องเรื่องเป่าเรื่องอืม
ครับ ครับ
เป่าเรื่องเอออืมมันชอบกันเขาเอื้อเป่าเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะปู่
เป่าตัวไหนหูจักว่าเรื่องชื่อหูอืมนั่นละเป่าชื่อหู
ตัวเลข สิบหก ปู่ เป่าสิบหก
เอิ้นคือหยังลืมกันลืมคือบอกลืม
คิดฮอดปู่ครับ
เออลืม
ครับ
คือจัดบ่ละมือแรง
ตัดเลยจัดอยู่ครับปู่
มือแรงจัดบ่ลืม
ครับ
อืม
ปู่มื้อนี้มีอั่นผู้เฒ่านำหาปู่เด้ปู่
อืม ว่าพ่ออยากกินหยัง
กินบักซีดาครับ
พ่ออยากกินบอกฝรั่งเลยล่ะ
ครับบักฝรั่งนะปู่ เพิ่นคือบุญวาสนาหลายแท้ปู่
บุญร้ายใช้กวนแล้วนั่งมาพ่อบ่ลืม
ครับคือเห็นเพิ่นเห็นปู่แม่ปู่
โอ้ยตัวเขามาหาคือคือนั่นแหละอืมว่ามาเยี่ยมยามถามข้าวกันก็บอกคือคือนั่นแหละอืม อืมใครตัวบ่นั่งก็บอกคือเขาของตัวเก่าจึกนั่น
เก้าเจ็ดติปู่
ว่าเก่าจึกแล้วก็จำไว้ว่ามึงหูหนวกพวกเขา
บอกอีหลี
แม่นอีหลีปู่
บอกแล้วคือจำว่าได้เก่าเกินหูบ่ถืออืมไปบอกให้ฟังนั่นน่ะ
บอกให้ฟันน่ะติปู่
เออบอกว่าคืออย่างมันผักมาก่อนเลยเขาว่าจะคือแล้วอืมเก่าคือก็ลืมเพื่อเคยมาลืมแสดงว่าหูหนวกนี่พอ
เสยติปู่ แม่นอีหลีปู่ลูก ยิ้มถามบางคำมันก็บ่ได้ยิน
เออไงล่ะเขาหูหนวกลืม
ครับ
เออนั่งมาหอบผือแล้วลืมเนาะ
ครับปู่
เออนั่งมาหอปูคือผักขาวอืมว่า เอองั้นละเดี๋ยวก็ถือมาอีกแล้วอืมขั้นปั้งเสียงพ่อก็ถือเงินกับอีนั่งแตงโมบอกเขาเลยน่ะเก้าเกตว่ากันเถอะอืม
ค่ะปู่
ถือว่าแตงโมคือว่าเห็นบอกว่าบอกจังไรเขียนมือเกิดอย่างคือคือไปเก้าเกตหายลูก
ค่ะปู่
ไปบอกแล้วก็ยืม
ครับปู่
บ่ได้เงินอืมหาบ่ต้องเงินแตงโมนี่นะอืม แต่ไปเนาะเนาะ
ครับ
อ้าวให้ลูกร่างมือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆขอให้ถูกหวยทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู่ หาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแอดยิมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อความกับแอดไอครับมื้อนี้ครับอ่าแนวทางนะครับเนาะปู่ก็บอกว่าสี่ห้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์ว่าซั่นว่า ครับสี่ห้าหกศูนย์เจ็ดศูนย์อ่าครับแนวทางค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับสำหรับปูขึ้นมาปูก็บอกว่าแหวนปูบ่ครบนะครับเนาะแหวนปูบ่ครบครับหายไปนิ้วนึงครับบ่ได้ใส่แหวนนิ้วนึงมันก็เหลืออยู่เก้าอ่าเก้าวงครับหายไปนิ้วนึงก็เป็นเก้าหนึ่งครับหรือว่าเป็นเก้าศูนย์นะครับพี่น้องอ่าแหวนปูหายสั่นปูยกมือให้เบิ่งครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปูมีรางวัลครับแล้วก็เก้แตงโมครับเป็นกานำปัจจัยครับร่วมบุญร่วมกุศลกับปูใส่จานถวายปูคือกันร่วมบุญสะสมบุญไป ครับปู่บอกว่ามื้อแลงอ่าครับมื้อแลง โจรสิปล้นข้าวปุ้นแตงโมว่าซั่นห้าศูนย์ว่าซั่นว่าอ่ะครับ เอฟ ซี ท่านใดครับอ่า จะติดตามโจรปล้นข้าวปุ้นก็จัดการเลยนะครับเด้อครับห้าศูนย์ครับพี่น้อง ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผมครับ ครับแล้วก็ ครับปู่ให้เสียเอกกับเกวันกะโจรปล้นข้าวปุ้นด้วยกันครับห้าศูนย์นะครับเนาะครับก็มีหนึ่งหกอ่าหนึ่งหกหนึ่งห้าปู่บอกว่ามื้อนี้เป่าซั่นว่าลวดเป่าเยี่ยมเยี่ยมลวดเป่าว่าซั่นว่ามื้อนี้เป่าเลยครับเด้อแต่ว่าเป็นหยังคือเป่าสิบหกครับพี่น้องอ่าปู่บอกว่าวันนี้ เป่าครับผม ครับมื้อนี้เป่าซั่นปู่ว่า ครับวันนี้เป่าเด้อครับเด้อครับแต่ว่าเยี่ยมเยี่ยมรูดเป่าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่า เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับทุกคำเบาคำจ่าของปู่มีรางวัลเด้อครับเด้อครับศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าแล้วครับคันรูดเป่านะครับเนาะศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า ครับนี่คือรูดเป่าครับผม ครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านด้วยครับเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ช่างช่องครับและก็สำหรับพ่อตาครับที่ตามหาปู่นะครับเนาะที่นำบักสีดาครับหรือว่าบักฝรั่งล่ะครับมาถวายปู่ครับปู่ไปเข้าฝันบอกเลขฮอดบ้านครับอ่าพี่น้องครับปู่ก็บอกว่าพ่อบอกแล้ว แต่ว่าอ่าพ่อใหญ่นั่น เพิ่นหูบ่ดีว่าซั่นบ่ได้ยินดอกว่าซั่นว่าอ่าเพิ่นก็หูหนวกเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นก็ บอกกับแอดยิมอยู่แอดยิมก็ขอทำคลิปเพิ่นบางคำเว้าเพิ่นก็ได้ยินบางคำเว้าเพิ่นก็บ่ได้ยินครับเพิ่นหูหนวกอีหลีแหละครับอ่าปู่บอกว่าพ่อบอกแล้วเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่าอ่าพี่น้องอ่าครับฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลเด้อครับเด้อปู่บอกพ่อใหญ่นั่นแล้วเก้าเจ็ดอ่าพ่อบ่อยบอกในฝันเมื่อคืนนี้ครับผม ครับพ่อตานั่นก็ตามฮอดบ้านนี่ครับนำหาบ้านแม่คู่ครับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์จนพ่อครับเลขที่พ่อใหญ่นั้นมักอ่ะคุณหรือว่าคุณพ่อตานั้นมักก็คือห้าศูนย์นะครับเด้อเลขที่เพิ่นมักในใจเพิ่นกับเก้าเจ็ดศูนย์ว่าซั่นมักตามหยิบลอตเตอรี่มาตลอดมาทุกงวดอ่ะแล้วก็ปู่บอกว่ามื้ออื่นมื้ออื่นก็คือมื้อนี้แหละครับอ่ะให้พ่อใหญ่เอาบักสีดามาถวายปู่อ่ะครับผมอ่ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเนาะครับเนาะครับก็ให้สุขๆมันๆสำหรับปู่ฝากแตงโมกับอ่าแอดยิมไปให้คุณพ่อนั่นก็คือ เก้าเจ็ด ครับพี่น้องเก้าเจ็ดนะครับเนาะครับอ่ะก็ขอ เอฟ ซี สายบุญครับได้เบิ่งคลิปแล้วครับก็ให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับค่าอาหารกลางวันแล้วก็ช่วงค่ำๆแรงๆช่วงดึกๆดื่นๆเนาะครับเนาะครับหรือว่าจะไปกินโจรปล้นข้าวปุ้นกับแตงโมครับอ่ะครับครับเสี่ยเอกเนาะครับเนาะก็ตามครับพี่น้องแต่ว่าปู่บอกว่ารูดเป่ามานี่ครับยิ้มเป่ายิ้มเป่ารูดรูดรูดว่าซั่นว่า แต่ว่ารูดเป่าสิบหกว่าซั่นครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีรางวัลครับสิบห้า สิบหก ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สี่ห้าครับหก หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับเด้อห้าหนึ่งศูนย์ครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าอ่า แล้วก็บักสีดาพ่อใหญ่ก็คือเก้าเจ็ดครับผมเก้าเจ็ดครับผมอ่าครับ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคๆมันๆแอดยิมครับก็สจบคลิปลงเพียงเท่านี้ครับแตงแตงโมยังเพิ่มเติมบ่ครับ ครับอ่ะแตงโมผมยังเพิ่มเติมก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านโชคๆมันๆลำลำรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตานะครับเนาะเป็นบรรดาสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนครับมีแต่ความสุขความเจริญแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ